สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DREAM MEE นะคะวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมร้านค้าพเนจรสุดน่ารักกันอีกแล้วนะคะ ก็การันตีหนึ่ง skin นะคะ ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง แล้วก็รับสูงสุดเนี่ยนะคะ คือเหมากระดานอะเหมากระดานราคาวันนี้นะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คูปองนะคะทุกคน อ่า คลิปนี้นะก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ กิจกรรมมาแค่ สาม วันเองอะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยานะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยานี้เองอะทุกคนอ่ะ
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่โกลเด้นเติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าร้านค้าพเนจรเนี่ยจะมีอะไรให้น่าสุ่มบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวกิจกรรมกันนะคะอ่าก็หลักๆนะคะ ฝั่งซ้ายสุดก็จะเป็นตาเชิญของ skin ตัวเฮเลน แล้วก็มีคาเบนี่นะคะ แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะมีตัวสลีมกับตัวแกล็กนะคะ แล้วก็ขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นตัวอิชากับตัววิฟนะคะ ซึ่งเหมือนเราจะมีเกือบครบหมดแล้วนะคะ ตัวที่ภูมิใจนำเสนอนะคะ ก็จะเป็นคงจะเป็นหนีไม่พ้นนะคะ ตัวเฮเรนของเราซึ่งตัวเฮเลนเนี่ยน่ารักมากนะทุกคนอ่ะ เหมือนเราจะมีแล้วหรือเปล่า เอ่อ เอ้ย เรายังไม่มีนี่ อ่ะ เป็น skin ระดับ limited นะคะ แผ่นนี้ก็เห็นคนเล่นก็ไม่ค่อยฮิต ไม่ค่อยเยอะ แต่ก็ยังก็ยังมีคนเล่นอยู่นะคะ สำหรับตัวเฮเลนก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะคะ ได้แน่นอน ไม่งั้นก็เหมากระดานไปเลยนะ เหมากระดานได้ สาม skin นะคะ ประมาณ แปดร้อย คูปอง มีทอน ทอน หนึ่ง คูปองนะคะทุกคน อ่ะ เราไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาลองหมุนกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เป็นอะไรนะคะ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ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 เราจะได้เป็นอ่าโทรโขงมานะคะ ไปอีก หกคูปองเราจะได้เป็นอะไรนะได้เป็นชิ้นส่วนไหมชิ้นส่วนเฮ้ยได้คัมภีร์อ่าก็ถือว่าได้อยู่นะไปเดี๋ยวลองหมุนให้ดูนะคะอีกเก้าคูปอง จะได้เป็นอ่าลูกแก้วมาแล้วก็ตรงนี้นะคะสิบเก้าคูปอง เราคงหมุนรอบสุดท้ายแล้วแหละเพราะว่า ไม่ได้ไม่ได้มาเอา skin นะคะเพราะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นตัวเฮเลนหรือว่าตัวอะไรเท่าไหร่เพราะว่า skin อย่างอื่นก็คือมีเยอะแล้วนะคือเพิ่มเติมนะคะทุกคนมันจะมีตรงนี้ด้วยเป็นชิ้นส่วนประกอบ skin จะมีตัวเฮเลนกับตัวตรงนี้นะคะ กับตัวตัวนี้เป็นคาเบนี่นะคะซึ่ง skin มันมีอยู่สามอันนะหนึ่ง สอง สามคือใครดวงดีก็ได้ไป skin ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะใครดวงไม่ดีก็อาจจะต้องทำบุญนะคะอาจจะได้เป็นดวงเอ้ยเป็น skin ตัวข้างบนนะคะแต่ถ้าใครอยากเหมากระดานเนี่ยก็ได้สาม skin นะเป็นเรื่องลับนะคะ อ่าสาม skin นะคะจะอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าคูปองนะคะเน้นย้ำนะสำหรับใครที่อยากรู้ราคาการสุ่มในแต่ละรอบนะคะสามารถกดดูตรงนี้ได้เลยเปอร์เซ็นต์ต่างๆก็อยู่ที่ตรงนี้นะซึ่งเปอร์เซ็นต์ skin ออกเยอะมากนะคะเปอร์เซ็นต์ skin อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เพราะว่าเกมการันตีมาแล้วนะคะทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะหากชอบช่วยกันกดแชร์กันและกดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าจะติดตามโอเคติดตามด้วยนะคะโอ้ไปละบ๊ายบายทุกคน